สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ภาษาไร้เสียงของคนไทย วันนี้เราจะชวนทุกคนมาคุยเรื่อง ภาษาที่ไม่ต้องพูด แต่คนไทยก็เข้าใจกันได้ เฮ้วี รู้ไหมว่าคนไทยเราเนี่ย มีภาษาพิเศษที่ไม่ต้องใช้เสียง แต่ก็เข้าใจกันได้ ภาษามือหรอ หรือภาษาลับอะไรแบบ 007 ฮ่าฮ่าไม่ขนาดนั้นหรอก แต่มันคือภาษาไร้เสียง สีหน้า ท่าทาง หรือแม้แต่เสียงที่ไม่ใช่ประโยคยาวๆ คือการสื่อสารด้วยสายตา อ๋อ อย่างเวลาเจอเพื่อน แค่ยกคิ้วนิดเดียวเพื่อนก็รู้แล้วว่า เอ้า ดีว่ะ ใช่เลย หรือเวลาแม่เรียกอยู่ในครัว เราตอบแค่ อืม ยาวๆ ก็แปลว่า โอเค เดี๋ยวไปละ แต่เสียง อืม นี่โคตรหลากหลายเลยนะ อย่าง อืม คือดีมากใช่เลย แต่ถ้า อืม ก็คือไม่ค่อยโอเคแล้ว ถูกต้อง หรือแบบ อืม คือกำลังคิดอยู่นะ ยังไม่ชัวร์แค่เสียงสั่นๆคำเดียว แต่ตีความได้เป็นสิบสิบความหมาย คนต่างชาติฟังต้องงงแน่ ๆ นะ แบบ you พูด yes หรือ no กันแน่ <laughs> ใช่เลย แต่สำหรับคนไทยเราเข้าใจกันเอง แบบไม่ต้องอธิบายเลย แล้วนอกจากเสียงล่ะ มีอะไรอีกไหม มีสิ อย่าง ยิ้ม คนไทยมีรอยยิ้มเยอะมาก ทั้งยิ้มจริงใจ ยิ้มเกรงใจ ยิ้มแก้เขิน หรือยิ้มแบบก็ได้ก็ได้ ถึงไม่พูด แต่เราก็รู้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกยังไง จริง ๆ เวลาเจอผู้ใหญ่อะแล้วเราไม่รู้จะพูดอะไรอะเราก็แค่ยิ้มไว้ก่อน ก็รอดแล้วนะ ใช่เลย แล้วอีกท่าทีใช้บ่อยมากก็คือ การพนมมือไหว้ บางครั้งไม่ได้ใช้แค่ทักทาย แต่ยังสื่อถึงความเคารพ ขอบคุณด้วยนะ จริงด้วย อย่างเวลาไปกินข้าวเสร็จ เราพนมมือไหว้เบาๆ ก็เหมือนบอกว่า ขอบคุณสำหรับอาหาร เห็นไหมภาษาไร้เสียงมันทำงานอยู่ตลอดเวลาในชีวิตเรา แต่ฟังดูแล้วมันก็สะท้อนนิสัยคนไทยเหมือนกันนะ แบบเราไม่ค่อยพูดตรงๆ ตัดบทแรงๆ แต่จะใช้ท่าทางหรือเสียงนิ่มๆ เพื่อให้คนฟังรู้สึกดี ใช่เลย นี่แหละคือหัวใจของวัฒนธรรมไทย เกรงใจและรักษาน้ำใจ เพราะฉะนั้นคำพูดบางอย่างเลยถูกแทนด้วยสายตา รอยยิ้ม หรือเสียงเล็กๆ ที่ทำให้สถานการณ์นุ่มนวลขึ้น โอ้โห แบบนี้ภาษาไร้เสียงมันไม่ใช่แค่ท่าทางธรรมดา แต่มันคือศิลปะการสื่อสารเลยนะ ใช่แล้ว บางทีการไม่พูดอาจจะสื่อความหมายได้ลึกซึ้ง กว่าการพูดเป็นสิบสิบประโยคด้วยซ้ำ สุดท้ายก็เหมือนที่เขาว่าแหละ บางครั้งความเงียบก็ดังที่สุด โอ้โห บีพูดซะเท่เลยนะเนี่ย